ดูแล้วรู้เลยนะคะว่าน้องลิซ่าค่ะได้ความน่ารักแล้วก็เป็นสาวสวยสายฮามาจากใครนะคะ ขนาดว่าคุณพ่อมาโคค่ะที่ดูขรึมๆนะคะ แต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยก็มีความขี้เล่นแล้วก็อารมณ์ดีไม่น้อยเลยนะคะคุณผู้ชม ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเธอก็มีพื้นฐานครอบครัวที่น่ารักนะคะ แล้วก็อบอุ่นมากๆค่ะ แถมยังขี้เล่นอีกต่างหากนะคะ เราก็เลยได้เห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ ผ่านการตอบคำถามนะคะแฟนคลับของน้องลิซ่าอยู่บ่อยครั้งนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะจะพามาส่องนะคะ เวลาที่เธอค่ะตอบคอมเมนต์แฟนคลับนะคะ มาดูกันซิว่าน้องลิซ่าค่ะกวนแฟนคลับนะคะ ได้น่ารักขนาดไหนนะคะ เช่นค่ะมีคนถามนะคะว่าอยากจะได้กำลังใจก้อนโตจากเธอจังเลยนะคะลิซ่าค่ะก็ตอบไปว่าเอาไปเลยนะคะสองก้อนโตใหญ่ๆไปเลยนะครับ หรือว่านะคะจะเป็นถัดมาค่ะ แฟนคลับก็บอกว่าอยากจะเห็นหน้าของเจ้าเลโก้จังเลยนะลิซ่าค่ะก็บอกว่าเออแล้วไม่อยากจะเห็นหน้าหนูบ้างเลยเหรอแหมมีการอ้อนนะคะ พร้อมกับมีตัวอีโมจินะคะเป็นการทำปากจุ๊บๆยื่นๆแบบนี้อีกต่างหากนะคะ พอแฟนคลับค่ะถามว่าเวลาที่คิดถึงพี่ลิสมากๆเนี่ยให้ทำยังไงดีคะลิซ่าค่ะก็บอกว่าก็โทรมานะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้คุยกันกับเจ้าลีโอด้วยนะคะ คุณผู้ชมแหมน่ารักจริงๆค่ะ แค่บอกว่าคิดถึงเนาะก็เรียกให้บลิงค่ะโทรไปหาเลยนะคะ ถัดมาค่ะก็พอถูกแซวนะคะว่าเอ๊ะทำไมเนี่ยพี่ลิซ่านะหน้าเหมือนกับคนที่อยู่ในรูปด้านหลังเลยนะคะ ซึ่งลิซ่าค่ะเธอก็ตอบว่าโอ้เนาะมีคนบอกเยอะเลยนะคะ ว่าหน้าเนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ โอ๊ยกวนมากจริงๆเลยค่ะเต้าลิศเรียกว่าแฟนคลับกวนมานะเธอก็กวนกลับไปเลยนะคะ แล้วก็ยังมีการมาตอบคำถามอีกเยอะเลยนะคะ เช่นนะคะบอกว่าบลิงเนี่ยเอออย่าเพิ่งงอนนะ เดี๋ยวจะกลับมาตอบอีกนะคะ เดี๋ยวจะมาง้อใหม่อะไรแบบนี้นะคะ หรือว่าบางทีนะคะก็บอกว่าอ้าวไม่ได้จีบติดแล้วเหรอแบบประมาณว่าบลิงก็แซวเล่นนะว่ากำลังจีบเธออยู่อะไรแบบนี้ค่ะ หรือว่าบางทีค่ะก็บอกว่าเออหนูเห็นแล้วนะคะในคอมเมนต์นะจุ๊บๆอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเธอก็อ้อนบลิงได้น่ารักมากๆค่ะ แล้วก็มีบางทีนะคะถึงกับอ้อนบลิงค่ะว่าคิดถึงหนูอยู่หรือเปล่านะคะแหม่น่ารักจริงๆเลยค่ะเต้าลิศนะคะแอดก็เอามาให้ดูแล้วกันค่ะเป็นความกวนเล็กๆนะคะ บวกกับความน่ารักของเธอค่ะ เวลาที่เธอนะคะมาตอบกับบลิงนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเธอก็ไม่ค่อยมีเวลาเนาะนานๆจะมาสักทีนะคะ แต่ว่ามาทีไรค่ะก็แจกความสดใสให้กับบลิงได้ยิ้มแก้มปริกันเลยทีเดียวนะคะ ก็รวบรวมนะมาบางส่วนนะคะที่เท่าที่เคยเจอนะก็เอามาให้ดูด้วยเลยแล้วกันนะคะ ก็หวังว่าจะชอบนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า